สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของวันนะคะ ก็บรรยากาศข้างนอก วันที่วันถ่ายทำคลิปนะคะ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนตุลาคมแล้ว เข้าสู่ช่วงท้ายของฤดูใบไม้ร่วง บรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไง ก็คือเราแทบจะไม่เห็นแสงสว่างของดวงอาทิตย์เลยค่ะ เราจะเห็นแค่แสง แต่เราจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะคะ เพราะว่ามีเมฆบดบังเยอะมาก แล้วก็จะมีฝนและลมแรงมาก เป็นช่วงที่ผลัดฤดูกาล การที่ลมแรงนะคะ มันเป็นธรรมชาตินะคะ ที่จะทำให้ใบไม้ทุกใบร่วงหมด พอเข้าสู่หน้าหิมะตกหน้าหนาวอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะ ต้นไม้จะไม่มีใบไม้เลย จะยืนแข็งๆ จะโดดจะเด่เหมือนต้นไม้ตาย แต่เขาไม่ได้ตายนะคะ เขาก็ผลัดใบ เพื่อที่จะปรับสภาพให้อยู่ได้ในสภาพอากาศของหน้าหนาวของยุโรปค่ะ ที่จะไม่ผลัดใบก็จะเป็นต้นสนอย่างเดียวที่ยังคงมองเห็นความเขียวของใบไม้ แต่ว่าก็จะเป็นเขียวแบบเขียวแก่ๆ นะคะ เขียวหม่นๆ ประมาณนั้น แล้วในช่วงที่หิมะตกนะคะ ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้ม เราจะเห็นแค่แสงจากหิมะในบางวันเท่านั้น บรรยากาศก็เลยจะกลายเป็นขาวๆ เทาๆ ขมุกขมัว หลายๆ คนนะคะ ก็จะเข้าสู่ภาวะโรคซึมเศร้า ซึ่งไม่ใช่คนไทยอย่างเดียว ฝรั่งก็เป็น ช่วงนี้นะคะ ทุกคนที่มีภาวะแบบนั้น ตัววันเองก็มีนะคะ พอเริ่มอากาศขมุกขมัวแบบเนี้ย เราจะต้องหาวิตามินมากิน ส่วนตัววันเองเริ่มกินมา 2 อาทิตย์แล้วค่ะ เพราะวันรู้ว่า พูดแล้วน้ำตาจะไหลนะคะ ถ้าคลิปนี้เห็นน้ำตาก็อภัยให้น้องด้วยนะคะ ตารื้น ตารื้นขึ้นมาอีกแล้ว โอ๊ย เนี่ยแหละค่ะ เข้าสู่หน้าหนาววันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ปรับอารมณ์ก่อน คือพอเราอยู่คนเดียวนะคะ อย่างช่วงนี้สามีวันเขาเลือกที่จะไปทำงาน 50% ส่วนวันทำงาน 80% วันจะมีวันหยุดน้อยกว่าเขา แต่วันไหนบางวันที่วันหยุดนะคะ เขาไม่หยุดวันจะอยู่คนเดียว วันนี้เป็นอาทิตย์แรกที่ เป็นวันแรกที่วันทำงานยาวมากๆ เลยค่ะทุกคน แล้วก็เพิ่งได้หยุดวันนี้นะคะ ชีวิตของเราสองคน วันกับสามีวันเป็นคู่แต่งงานที่เพิ่งได้เริ่มต้นการนับชีวิตของตัวเองหลังจากแต่งงานนั่นเองค่ะ วันก็ขอเล่าเท้าความถึงเรื่องราวของสามีวันนะคะ เขาเป็นฝรั่งที่มีลูกติดสองคน แต่ไม่ได้อยู่กับผู้หญิง คือไม่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วก็ไม่ได้อยู่กันแบบเป็นสามีภรรยาค่ะ ก็มันเป็นเรื่องของเขา ซึ่งวันไม่ค่อยอยากถาม วันเคยถามให้รู้คร่าวๆ เท่านั้นเอง แล้วเขาไม่อยากเล่า วันก็เลยไม่ ไม่ถามต่อค่ะ เพราะว่าชีวิตเราอะมันต้องเดินไปข้างหน้า ส่วนตัวสามีวันเองก็ไม่เคยถามเบื้องหลังหรืออดีตของวันเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน สิ่งที่วันรู้คร่าวๆก็คือ เขาอยู่กินกับผู้หญิง ฝรั่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะอยู่กินกันเป็นคู่ เพราะว่าชีวิตในยุโรปที่วันรู้จักอะ่ะ เขาจะต้องอยู่กันสองคนค่ะ แล้วก็ช่วยกันทำงาน ช่วยกันจ่ายค่าหอ เหมือนเป็น partner ชีวิตนะคะ มีคนเข้ามาร่วมแชร์ ร่วมใช้ ร่วมจ่ายประมาณนั้นนะคะ เขาก็ใช้ชีวิตแบบนั้นกับตอนสมัยเป็นวัยรุ่นเขาบอกนะคะ แล้วก็มีลูกสองคน แต่ว่าสามีวันเลือกนะคะ ตั้งแต่อายุ 18 ปีว่าเขาจะขับรถบรรทุกขับรถทัวร์ ซึ่งอาชีพพวกนี้ก็คือไม่ค่อยอยู่บ้านค่ะทุกคน เขาก็จะขับรถไปเรื่อย ยกตัวอย่างเช่น ขับรถบรรทุกส่งสินค้า เขาจะขับรถ 10 ล้อคันใหญ่ ๆ ที่มีพ่วงข้างหลัง แล้วก็ของเต็มแล้วก็ขับไปทั่วยุโรปเพื่อที่จะเอาของส่งตรงนู้นตรงนั้นตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นการออกไปทำงานเป็นเดือนกว่าจะได้กลับบ้านค่ะ แล้วทีเนี้ยพอเขามีลูกสองคนเขาก็คือไม่ได้อยู่กับผู้หญิงคนนั้นแบบเป็นสามีภรรยานะคะ จนกระทั่งความห่างเหินน่ะมันทำให้ไม่เหมือนเดิม วันขอเดานะคะ อันนี้ก็ปากเสียนะคะ วันขอเดา เพราะว่าวันดูจากพฤติกรรมสามีวันแล้วนะคะ ก็คือเขาคงจะไม่ถูกใจหรือไม่พอใจหรือผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนแรกในชีวิตเขาคงทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ เขาจะไม่พูดถึงผู้หญิงคนนั้นเลยค่ะ แต่เขาจะพูดถึงลูกด้วยความรักมากมายนะคะ แล้วก็ถ้าผู้ชายทำแบบนี้นะคะ ก็คือทิ้งลูกค่ะ พูดง่ายๆ เอาตรงๆให้ชัดๆ ไว้กับแม่ให้แม่เป็นคนดูแล ผู้ชายจะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูชีวิตในฝรั่งนะคะ ชีวิตในยุโรปนะคะ เวลาเรามีลูกหนึ่งคนเหมือนกับเราต้องช่วยกันดูแล 50 50 เป็นกฎหมายเลยนะคะ อยู่กันไม่ได้ก็คือ 50 50 ลูกอยู่กับฉัน 3 วันอยู่กับเธอ 4 วันประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าใครก็ตามเลือกที่จะให้ลูกอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นั่นแสดงว่าเขาต้องจ่ายมากกว่าฝ่ายที่รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นสามีวันจะจ่ายค่ารับผิดชอบในตัวลูกจนกว่าลูกจะอายุ 20 ปี มากกว่าผู้หญิง เขาบอกว่าเขาจ่ายหมดนะคะ แต่วันก็อันนั้นมันเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่วันเล่าให้ฟังคร่าวๆ จนกระทั่งลูกอายุ 20 ปี พ่อก็อายุเกือบ 50 ปีแล้วนะคะ แกบอกว่าเงินแทบจะไม่เหลือทุกคนกับการใช้ชีวิตคนเดียวนะคะทำงานหนักแค่ไหนก็ตามเงินจะถูกหักอัตโนมัติค่ะ ไปที่ลูกค่ะ แต่ก่อนที่จะหักเขาก็มีการแบบเรียกร้องนะคะ มีการฟ้องร้องประมาณนั้นแหละ หรือไม่ผู้ชายก็ยินยอมที่จะจ่ายนะคะ ซึ่งเท่าไหร่วันก็ไม่เคยถาม แต่ว่า สามีวันเป็นคนขยันมากนะคะ พอเราแต่งงานกันปรากฏว่าแกไม่มีอะไรเลยทุกคน ไม่มีบ้าน มีรถคันเก่าๆ อยู่ห้องเช่าเล็กๆนะคะ แล้วก็มีเงินเก็บนิดเดียวค่ะ แกก็บอกว่านี่มันคือชีวิตปกติของผู้ชายยุโรป เขาอยู่กันแบบนี้ จนเพราะว่าแกมีลูกสองคนก็เท่ากับว่าลูกสองคนจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกสองคน จ่ายค่าหอตัวเองคนเดียว โดยไม่มีใครมาช่วยแชร์ แล้วก็กินอยู่คนเดียว รับผิดชอบทุกอย่างคนเดียวในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนหนุ่มอะไรก็ตาม ค่อนข้างจะหนักสำหรับชีวิต แกก็เลยบอกว่าแกก็เลยไม่ค่อยมีเงินเก็บเลย แต่พอเรามาแต่งงานร่วมกันในวันที่ลูกสาวแกอายุ 25 แล้วค่ะ ก็คือแกไม่ได้ส่งเสียลูกอีกแล้วนะคะ แกก็เริ่มที่จะเก็บ เริ่มที่จะมีเงินเก็บ เริ่มที่จะได้มองชีวิตของตัวเองบ้าง พอแต่งงานกับวันมานะคะ แกก็พูดตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่า เราสองคนต้องช่วยกันนะ เธอพร้อมที่จะก้าวไปกับฉันไหม เมื่อเราเปิดใจกันทุกอย่าง เมื่อวันบอกว่าวันพร้อมที่จะร่วมสร้างชีวิตกับแก เราก็รู้ฐานะตัวเองอะค่ะว่าเราจะแบบ คือวันจะขอพูดว่าความฝันมันก็สลายลงแหละทุกคน ฉันแต่งงานกับฝรั่ง ฉันก็ไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องมาลำบากอะไรขนาดนี้ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเมื่อวันเลือกที่จะแต่งงาน จดทะเบียนมาเรียบร้อยแล้ว เดินทางมาถึงนอร์เวย์แล้ว ทุกคนวันเป็นคนที่เดินหน้าแล้วไม่ถอยหลังค่ะ วันลาออกจากงาน วันทิ้งงานทิ้งอะไรที่เมืองไทยหมดแล้ว วันชอบที่จะก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ไม่ชอบย้อนกลับไปในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นวันก็ตัดสินใจว่า เออ จะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะสู้ต่อไป ประมาณนั้นนะคะ เมื่อวันรู้สถานะตัวเอง หลังจากนั้นเราก็ต้องปรับชีวิตตัวเอง เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะคะทุกคน รูปแบบและวิธีการปรับชีวิตของวันเมื่อวันมาใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปนะคะทุกคน หนึ่ง เรารู้ว่าสามีเราไม่มีเงินค่ะ สามีเราไม่รวย พูดตรงๆ เอาง่ายๆนะคะ เราจะมาฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายแล้วคาดหวังอะไรเยอะมากมายไม่ได้ วันเคยเล่าไปแล้วหลายรอบมาก ป้าๆแม่ๆที่ติดตามวันอยู่จะเคยได้ยินนะคะ สำหรับคนใหม่ๆก็ฟัง พอวันตัดสินใจแต่งงานกับฝรั่ง สิ่งที่วันคาดหวังคือ วันอยากสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ ให้แม่วันอยู่อย่างสุขสบาย มีเงินให้แม่ใช้สักเดือนละ 2-3 หมื่นให้แม่สบาย เพราะว่าแม่วันค่อนข้างลำบาก พูดถึงแม่ไม่ได้นะคะ แม่เป็น เป็นคนเดียวที่สำคัญในชีวิตวันมากๆ ค่ะ เป็นความหวังและเป็นความฝันทุกอย่างของวัน คือทำอะไรก็ตาม วันจะคิดถึงแม่ตลอดเลย คิดถึงอย่างเดียวคืออยากให้แม่รวยและอยากให้แม่สุขสบาย เวลาวันจะทำอะไรวันไม่ค่อยนึกถึงตัวเอง อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ แม้แต่การตัดสินใจแต่งงานกับฝรั่ง สามีวันที่วันยังไม่รู้จักเขาเลย วันตัดสินใจทำเพราะวันคิดว่าวันจะทำให้ชีวิตแม่วันอยู่ดีมีความสุขให้ได้ เมื่อวันพยายามด้วยตัวเองที่เมืองไทยแล้วมันไม่ได้ วันก็คิดว่าการแต่งงานกับฝรั่งจะทำให้ชีวิตแม่วันเปลี่ยนไป <laughs> ทุกคนเอ้ย เมื่อเรามาเจอในสภาพความเป็นจริง ที่ขนาดตัวเราเองยังเอาตัวไม่รอด แต่วันน่ะตกลงกับสามีวันตั้งแต่แรกแล้วค่ะ วันรู้จักกับสามีวันในวันที่วันลำบากมากๆ เลย ก็คือวันมีหนี้สินจากแฟนเก่าเยอะมาก แล้ววันก็รับผิดชอบใช้หนี้คนเดียวนะคะ ถ้าแกยังมีชีวิตอยู่แล้วแกมาดูชีวิตฉัน <laughs> ไม่ต้องติดต่อกลับมานะ เฮียเอ้ย <laughs> นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ขอเรียกเฮียนะคะ ก็วันก็ช่างมันอดีตเนาะ แล้วทีนี้นะคะ วันก็ตกลงกับสามีวันไว้ตั้งแต่ตอนแรก สามีก็เป็นคนพูดตั้งแต่ตอนแรกที่รู้จักกันเลยนะคะว่า เธออยากให้ฉันช่วยอะไรไหม วันก็ขอเงินเขาเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาอะช่วยได้นะ เธออยากให้ฉันส่งเงินไปช่วยเธอไหม วันเป็นคนที่ไม่ได้อยากได้ของของคนอื่นนะคะ ทุกคนฟังไว้นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ วันก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันอยู่ได้ แต่สิ่งที่สามีเห็นก็คือวันทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ในตอนที่วันอยู่เมืองไทยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้ฉันช่วยให้ชีวิตเธอดีขึ้นนิดนึง แล้วเธอทำงานน้อยลง วันก็เลยขอเขาเมื่อ 13 ปีที่แล้ว ขอเงินเดือนละ 10,000 ก็พอ วันน่ะมีเงิน มีงานนะคะ วันจ่ายค่าหอตัวเองได้ ตอนนั้นวันอยู่กรุงเทพ วันดูแลตัวเองได้ แล้ววันจ่ายหนี้ได้นิดๆหน่อยๆ แต่วันเป็นคนไม่มีเงินเก็บเลยทุกคน หามาได้เท่าไหร่วันโปะหนี้โปะหนี้ประมาณนั้นนะคะ วันก็เลยอยากมีเงินเก็บ เดือนละ 10,000 ปีหนึ่งก็ 100,000 แล้วทุกคน วันคิดแค่นั้นนะคะ ว่าถ้าเผื่อเขาช่วยได้นะ ช่วยให้วันมีเงินเก็บ วันก็บอกเขาเองค่ะว่าวันอยากมีเงินเก็บแค่นั้นเอง วันขอแค่นี้ สามีก็โอนเงินให้วันตั้งแต่เดือนแรกที่คุยกัน ในราคา ในเดือนละ 10,000 บาทที่วันขอเขาว่าขอเป็นเงินเก็บแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นถ้าเธออยากช่วยฉัน แล้ววันก็เบางานลงค่ะ เมื่อก่อนวันแทบจะไม่ได้นอนเลยทุกคน ตัวเล็กมากอะ ถ้ามีรูปเดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูนะคะ ทุกวันนี้ก็ตัวเล็กนะ พอเข้าป่าวันคิดว่าตอนนี้ <laughs> เครื่องชั่งน้ำหนักวันเสียทุกคน ตอนนั้นวันหนัก 50 51 ค่ะ วันคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าเวลาวันเข้าป่าเก็บเห็ดแล้ววันไม่ค่อยกินข้าวทุกคน เดินตลอดเวลาแล้วก็ไม่กินข้าว น้ำหนักมันจะหายไปเองทุกคน ทีนี้นะคะ วันก็ได้มีเวลาพักผ่อนเพิ่มขึ้นค่ะ นั่นคือช่วงที่วันอยู่ที่เมืองไทยนะคะ วันก็เลยพอหลังจากแต่งงานแล้ววันจะเดินทางมานอร์เวย์เขาก็ถามวันว่าวันมีค่าใช้จ่ายอะไรอีก เพราะว่าเขาจ่ายหนี้ให้วันหมดแล้วทุกคน วันก็เลยบอกว่าสิ่งที่วันอยากทำคือโอนเงินให้แม่วัน เดือนละ 15,000 บาท คือตอนนั้นวันเริ่มรู้ฐานะของสามีแล้ว ปกติสามีโอนเงินให้วันเดือนละหมื่น วันก็เลยบอกว่าวันอยากให้แม่วันเดือนละ 15,000 บาท ในวันที่เราตกลงกันตอนนู้น 13 ปีที่แล้ว มันก็คือเงิน 3,000 โครนนะคะ สามีวันก็โอนให้แม่วันทุกเดือน ด้วยเงินเดือนของเขา พอวันทำงานเดือนแรก วันมาใช้ชีวิตอยู่นอร์เวย์เดือนแรก วันก็เป็นคนโอนเงินให้แม่วันเองด้วยเงินเดือนของตัวเอง จนกระทั่งแม่เสียชีวิตนะคะ วันก็โอนเงินให้แม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยกลายเป็นค่าสิ่งเดียวที่วันให้แม่ได้ก็คือเดือนละ 15,000 บาท แม่วันเนี่ยเป็นอสมนะคะ เขาก็จะมีเงินเดือนเล็กๆ น้อยๆ และแม่เป็นคนขยันมากทุกคนขายทุกอย่างที่ขายได้ในโลกนี้นะคะ แม่ก็จะมีเงินเล็กๆ น้อยๆค่ะ แล้วก็วันก็ชอบถามวันรู้นะคะว่าเงิน 15,000 บาท เอาจริงๆนะ เคยมี อันนี้นินทาแม่นะ มันมีคุณยายคนหนึ่งขอพูดชื่อเลยนะคะยายงบยายงบ คนในหมู่บ้านวันก็จะรู้จัก แกบอกว่าโอ๊ยถ้าเป็นแกนะ แกจะมีเงินเก็บเป็นเดือนละแสนปีละแสนแล้วลูกโอนให้ขนาดนี้ แล้วเวลาวันขายขวดได้อะวันก็จะโอนให้แม่ตลอดเลยค่ะ วันไม่เคยใช้เงินจากการขายขวดทำนู่นทำนี่เลยนะคะ ทุกวันนี้วันก็คือโอนให้หลานคือช่วยเหลือน้องๆสองครอบครัวที่เขามีลูกสองคน มีหลานสี่คนค่ะทุกคน ซึ่งแต่ละครอบครัวก็ลำบากวันก็จะโอนให้หลานเป็นค่าขนมพาหลานไปกินขนมพาหลานไปอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ป้าคนหนึ่งทำได้ ทีนี้นะคะแม่คนอื่นนะเขาก็จะบอกว่าเออเขามีเงินเก็บเลยแหละ เพราะว่าแม่วันขยันนะคะเขาแทบจะไม่ได้ใช้เงินที่วันส่งให้ทุกคน พอแม่จากไปแล้ววันถึงได้รู้ว่า โอ้โห ภาระแม่เยอะมาก เยอะจนแบบที่ตอนนี้วันแบกรับภาระของแม่ แทบจะทำหน้าที่แม่ที่ต้องดูแลน้องๆต่อ ที่เขาไม่ค่อยโตกันเลยค่ะ วันถึงได้รู้กับใจตัวเองว่าทำไมแม่วันถึงไม่มีเงิน เวลาวันขายเห็ดได้ปีหนึ่ง40,000 50,000 บาท วันส่งให้แม่วันนะคะ เป็นรายได้พิเศษจากเงินเดือน แต่แม่วันไม่เคยมีเงินเก็บเลย วันที่แม่เสียแม่ไม่มีเงินเก็บเลยค่ะ วันเพิ่งรู้ น้ำตาจะรื้นอีกแล้ว ว่าภาระที่น้องๆ สร้างความลำบากให้แม่เยอะแค่ไหน เพราะตอนนี้วันกำลังโดนกับตัวเอง เพราะไม่มีแม่ สิ่งที่น้องๆทำคือพุ่งมาที่วัน ค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างจิปาถะที่เขาจัดการชีวิตเขาไม่ได้ เมื่อก่อนนั้นมันอยู่ที่แม่ทั้งหมด วันถึงได้รู้วันนี้ว่าตอนนี้แม่วันเสียไป 1 ปีแล้วนะคะ ว่าภาระแม่ที่ต้องดูแลลูกๆ สี่คน วันแม่มีลูกสี่คนนะคะ แต่วันขอบอกเลยค่ะว่า วันเป็นคนที่ไม่เคย ไม่ค่อยทำให้แม่เดือดร้อน แทบจะไม่เลยค่ะ แต่จะพูดว่าไม่เลยก็ไม่ได้ มันก็มีบ้างแหละชีวิตคนเรา แต่ว่าวันเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองมาโดยตลอด ตอนนี้วันก็เห็นแค่น้องๆ ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นภาระวัน ซึ่งวันก็พยายามทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สอนเขาทำมาหากินหลายๆ อย่างนะคะ และชีวิตของน้องๆ วันกำลังจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าวันช่วยด้วย วันก็ด่าด้วย วันก็สอนด้วยให้เขาโตแล้วก็ดูแลตัวเองได้ เพราะฉะนั้นชีวิตเวลาที่เรามาอยู่ในต่างประเทศนะทุกคน พอเรารู้สถานะนะว่าตัวเราเองยังเอาตัวไม่รอด เราก็จะทำได้เท่าที่เราทำได้ ทุกวันเนี้ยภาระของวันคือช่วยเหลือน้องๆ ค่ะ ภาระหนี้สินที่เขาสร้าง แต่มันกลับกลายเป็นความเดือดร้อนที่น้องยัดเยียดให้วันในทุกเดือนนะคะ วันก็จะมีภาระแค่นี้ ซึ่งวันกำลังพยายามทำให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ พยายามสอนงาน พยายามทำทุกอย่างที่จะให้เขาก้าวต่อไปได้ ไม่ใช่ว่าให้เงินอย่างเดียวนะคะทุกคน วันก็สอน เวลาวันเขาขอทีนึงเนี่ย เขาจะโดนบ่นจากวันแน่นอน เพราะวันจะสอนให้ทำงาน เพราะตัววันเอง เงินที่วันเอาไปช่วยเหลือน้องๆ วัน วันไม่เคยเอาเงินครอบครัว ซึ่งเรารู้ว่าสามีก็ลำบาก เราก็ลำบากทำงานเพื่อที่จะสร้างครอบครัวกันสองคน เงินก้อนนี้หรือเรียกง่ายๆ ว่าเงินเดือนของวัน วันจะไม่เอาไปช่วยเหลือน้องๆ ของวันนะคะ ถ้าวันอยากช่วยเหลือเขา วันก็ต้องหางานพิเศษ ทำงานอย่างอื่นเพิ่ม ซึ่งมันก็จะกลายเป็นเงินที่นอกเหนือจากรายได้ของเรา ส่วนเราชีวิตเราสองคนที่นี่ สามีวันเป็นคนที่ประหยัดแล้วก็มัธยัสถ์ ไม่ใช่ประหยัดหรอกค่ะ มัธยัสถ์ จะบอกว่าแกประหยัดนี่ ครัวพัง แกก็ทำครัวราคาแพงมาก และพอทำครัวแล้วเดี๋ยวมันต้องมีช่างมาทำงาน แกเปลี่ยนวอลเปเปอร์และพื้นในห้องนอนอีกทุกคน แกบอกว่าทำทีเดียวให้เสร็จ ในเรื่องของมาตรฐานในชีวิตนะคะ มาตรฐานชีวิตก็คือความเป็นอยู่ของเรานะ สามีเขาจะทุ่มเทเต็มที่ให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่พวกเสื้อผ้า ไปท่องไปเที่ยวกินข้าวนอกบ้าน ครอบครัววันจะไม่ค่อยมีเลยค่ะ แล้วตัววันเองก็ไม่ค่อยชอบไปกินข้าวนอกบ้าน <laughs> เพราะวันมีความรู้สึกว่าอาหารฝรั่งมันไม่อร่อยอะ แล้วอาหารไทยแถวเนี้ย มันไม่ได้หากินง่ายๆ มันต้องไปเมืองไกลๆ ขับรถไกลมาก ก็เลยไม่ค่อยได้ไปกินร้านอาหารนะคะ แล้วทำกินเองแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย พอวันมารู้ชีวิตตัวเองแบบนี้นะคะ วันก็พยายามประหยัด เท่าที่จะทำได้นะคะ พยายามจะไม่ฟุ่มเฟือยเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เรามีชีวิตที่อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ และมีความสุขในรูปแบบของตัวเองค่ะ นี่ก็คือรูปแบบชีวิตของวัน เวลาวันมาอยู่ในต่างประเทศ และนี่คือคำตอบที่ป้าๆ แม่ๆ ถามนะคะว่าถ้าไม่มีคลิปเก็บเห็ดแล้วมีคลิปอะไรให้ดู นั่งเมาท์และเล่าทุกเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะคะ วันมีเวลาวันจะเล่าให้ฟังค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า